เมื่อน้ำมา
เร็วเร็วเร็ว
บ้านเฮาก็หากินแบบง่ายๆ ตามสไตล์
ฮะ
ชีวิตอีสาน บ่ว่าสิเป็นปลา กบ เขียด ก็หาได้หาง่าย
ปลาหยัง
โดยบ่ต้องอาศัยร้านค้า
เร็ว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 
เฮาก็มีอยากมีกิน ตามแบบอีสานบ้านเฮา
อย่ายก อย่ายก อย่ายก
มาเด้อ มากินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมก้าง
ให้พ่อปลด
มาสานสัมพันธ์ นี่แหละเพิ่นว่า พริกบ้านเหนือ เกลือบ้านใต้ ต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ก็ก่อให้เกิดประโยชน์ ก่อให้เกิดความสุข ตามแบบอีสานบ้านเฮา อยู่ไสก็บ่อดตาย ถ้าเฮาบ่เลือก
เอาทีละโต
พี่น้องเอ้ย บางเทื่อเฮาจากบ้านไปไกลไปดน ก็บ่ได้มีเวลากลับคืนมาเยี่ยมยามบ้านเฮา จั่งใดก็กลับคืนมาเด้อ บ้านเฮามีดีให้เฮาเบิ่ง ให้เฮาหา ความสุขบ่ได้อยู่ไกลโต อยู่ใกล้ๆ โตนี่ละ อ้ายน้องเอ้ย อยู่แบบพอเพียง แล้วเฮาก็สิฮู้จักคำว่าเพียงพอ มาเด้อ กลับคืนบ้านเฮา นี่แหละครับ บ้านผม บ้านท่านเป็นจั่งใด จั่งใดก็บอกข่าวกันแหน่เด้อ เป็นห่วง สุดท้ายก็รักษาสุขภาพร่างกายให้ดี ในยุคโควิด ป้องกันชีวิตของเฮาเอาไว้เด้อ
เห็นปลานิลบ่